สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ประกาศ พรกฉุกเฉินนะครับ จริงๆแล้วไม่น่าจะตื่นตกใจอะไรนะครับ กับพรกฉุกเฉินตัวนี้ เป็นเพียงขั้นตอนแรกของการเข้าควบคุมนะครับ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ประกาศพรกวันนี้จะมีผลวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ อีกสองวันวันที่ ยี่สิบหก นะครับพรบที่แถลงวันนี้ก็คือมอบอำนาจทั้งหมดให้นายกรัฐมนตรีนะครับ ในการสั่งการนะครับ ก็ยังไม่มีรายละเอียดอะไรในการออกข้อกำหนดระเบียบปฏิบัติต่างๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย หน่วยงานราชการต่างๆที่รับผิดชอบนะครับ ในส่วนของแต่ละกระทรวง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหลักก็คงจะเป็นสาธารณสุข กรมการค้าภายในอะไรอีกมหาดไทยทุกอย่างนะครับ ที่มาร่วมกันเพื่อให้การควบคุมไข้หวัดโคโรนานะครับ หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยให้ให้อยู่หมัดไม่ให้เกิดการระบาดเพิ่มมากขึ้นดังที่อาจารย์หมอได้แถลงเมื่อวานนี้นะครับ ว่าถ้าเกิดยังไม่มีมาตรการอะไรที่มาช่วยหรือว่ามายับยั้งนะครับตามทฤษฎีแล้วเนี่ยผู้ที่จะติดเชื้อในวันที่ประมาณวันที่กลางเดือนเมษายนเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อถึง สามแสนห้าหมื่น คนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีมาตรการมามามาดักมาขัดขวางไว้เนี่ยก็จะมีผู้ติดเชื้อประมาณ สองหมื่นสี่พัน แต่คำว่า สองหมื่นสี่พัน นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่ที่รับได้นะครับ ยังไงก็ต้องรับได้ ยังไงก็ต้องสู้ ถึงแม้จะ สองหมื่นสี่พัน หรือ สามหมื่น สามแสนห้าหมื่น คนนะครับ ประเทศไทยเราก็ต้องสู้ แต่ว่าการสู้หรือขั้นตอนการต่อสู้หรือการปฏิบัติกับกับ กับพวกเราประชาประชาชนไทยเนี่ย ที่ติดไวรัสเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตาม resource ที่เรามีก็คือในทรัพยากรที่เรามีไม่ว่าจะเป็นทั้ง บุคลากรบุคคล สถานที่ equipment ต่างๆนะครับ วันนี้จะมาพูดเนี่ยก็ จริงๆหลักๆเนี่ยอยากจะมาบอกบอกว่า ให้พวกเราเตรียมตัวรับสถานการณ์ นะครับของ พรกฉุกเฉินเนี่ย ก็จะเริ่มคาดว่าคงจะเริ่มมีออกมา เป็น เป็นชุดๆนะครับตอนนี้หน่วยงานต่างๆน่าจะเตรียมกฎ ระเบียบข้อบังคับนะครับหน่วยงานหลักที่จะวาง นโยบาย นะครับว่าจะต้อง ทำอย่างไรแล้วก็ มีหน่วยงานสนับสนุนที่จะออกปฏิบัติการเพื่อให้ เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับนะครับ ถ้าถ้า เรามาดูกันเนี่ยจริงๆแล้ว วัตถุประสงค์ของ พรกฉุกเฉินเนี่ยเพื่อจะควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับหลักการง่ายๆนะครับก็คือ การจำกัดพื้นที่ นะครับ ถ้าเรารู้ว่าจุดประสงค์หรือวิธีการที่ดีที่สุดในการ ในการจำกัดพื้นที่เนี่ยมันสามารถจะควบคุม ได้ได้อยู่หมัดเลยถ้าเกิดเราจำกัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ในความเป็นจริงแล้วอ่ะผลกระทบ มีเยอะรัฐบาลเนี่ยคำนึงถึงผลกระทบต่างๆนะครับ ดังนั้นเลยต้องเกิด พรกฉุกเฉินขึ้นมา ถ้าเกิดรัฐบาลไม่คำนึงถึงประชาชนไทยพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการหรือแม้แต่ แรงงานต่างๆนะครับรัฐบาลรัฐบาลสั่งคำเดียวคือปิดประเทศกักพื้นที่ทุกคนห้ามออกนอกจากออกนอกประเทศเหมือน ประเทศจีน นะครับอันนั้นคือเขาไม่สนใจ ธุรกิจไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมเพื่อจัดการได้เลยแต่นี่รัฐบาล เห็นอกเห็นใจเข้าใจทุกฝ่าย เรารัฐบาลพยายามจะ ดำเนินการให้ ทุกฝ่าย เจ็บน้อยที่สุดนะครับก็อยากให้เข้าใจ รัฐบาลนะครับ จริงๆแล้วเป็นเป็นไม่มีไม่มีถูกไม่มีผิด ว่าวิธีไหนจะถูกหรือผิดนะครับเพียงแต่ว่า จุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ที่ที่ตั้งสมมติฐานหรือตั้งโจทย์ไว้เนี่ยเราก็ต้องเดินเดินตามไปตามตามสมมติฐานนั้นหรือโจทย์นั้นที่เราต้องการ นะครับ แต่หลักๆแล้วอ่ะคาดเดาได้เลยว่าการที่จะ ควบคุมการระบาดได้ต้องเป็นการจำกัดพื้นที่ทำไมต้องจำกัดพื้นที่ เพราะว่าเราต้องการให้คนหยุดอยู่ในพื้นที่นะครับ เมื่อเกิดการ ระบาดหรือการติด เชื้อโค โควิด สิบเก้า เนี่ยที่พื้นที่ใดเนี่ยครับ ทาง เขาเรียกว่าทางอะไรทางรัฐบาลหน่วยงานนะครับ ศูนย์ ศูนย์ควบคุมนี้นะครับก็จะทำการกักพื้นที่กักบริเวณเพื่อ เพื่อให้มั่นใจว่าบริเวณนั้นน่ะมีคนป่วยและคนไม่ป่วย เท่าไหร่แล้วก็ได้ดำเนินการถ้าคนป่วยเราก็รักษากันไปถ้าคนไม่ป่วยเราก็หลังจากสิบสี่วันแล้วเราก็เปิดพื้นที่เคลียร์ให้เขาปฏิบัติชีวิตประจำวันนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ กฎระเบียบที่ออกมาเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยที่เราต้องเตรียมตัวรับเลยนะครับก็คือ อ่า การที่ จะต้องมีกฎระเบียบห้ามเคลื่อนที่ออกนอกพื้นที่นะครับแต่ทางหน่วยงานต่างๆคงจะให้กลางวันเนี่ยคงจะให้พวกเราทำงานได้แต่ให้ไปพื้นที่ประจำห้ามออกนอกพื้นที่นะครับ ห้ามออกนอกพื้นที่ห้ามออกนอกเส้นทางหลักนะครับคือถ้าเกิดใครทำงานก็ให้ไป เช้าตื่นไปทำงานเย็นกลับบ้านทำงานหรือไปแค่ตลาดเพื่อซื้อสินค้ากลับมาแต่ตลาดถ้าไม่จำเป็น อย่าไปทุกวันอย่าไปบ่อยให้ไปแค่อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งนะครับแต่การทำงานเนี่ยคงจะ คงยังเปิดให้ไปทำงานอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะปิดประเทศหรือยุติ ธุรกิจต่างๆนะครับ ดังนั้นกลางวันเนี่ย ยังเปิดให้ทำงานอยู่ แต่ว่ากลางคืนถ้าเกิดใครถามว่าแล้วแล้วคนทำงานกลางคืนล่ะให้เขาทำงานไหม อ่าให้ครับแต่ว่ารัฐบาล ผมเชื่อว่า รัฐบาลเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะนะครับมีคนแนะนำนี่ก็คือนี่ก็คือหนึ่งในแผนการปฏิบัติที่รัฐบาลอ่ะ ผมเชื่อว่าเก่งมากๆและแยบยลมากรัฐบาลประกาศไปแล้วว่าคนที่ทำงานกลางคืนเนี่ยจะไม่มีละเพราะว่าเขาสั่งปิดไปละ ดังนั้นจะเหลือแต่คนที่ทำงานกลางวัน นะครับกลางคืนเนี่ย มันควบคุมยากไม่ว่าจะคนทำงานคนออกมามั่วสุมจับกลุ่มหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับตอนนี้ถ้าถามว่าแล้วคนทำงานกลางคืนมีไหมมีก็คงจะมีอาจจะน้อยนะครับเช่น บางธุรกิจอาจจะเลิกแค่หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะครับไม่ไม่ใช่ธุรกิจผับบาร์หรือสถานบันเทิงต่างๆอาจจะเป็นธุรกิจร้านอาหารต่างๆนะครับร้านข้าวต้มที่ต้องให้บริการเนี่ย ก็ ก็อาจจะมีที่เปิดดึกนะครับเพิ่มเพิ่มบริการตรงนี้แต่ว่าเราจะควบคุม ก็หลักๆคือ เราต้องโดนแน่ๆเลยกฎระเบียบห้ามออกนอกพื้นที่ นะครับให้ไปทำงานได้ แต่ในไปกลางวันนะครับไปเช้าเย็นกลับห้ามออกนอกเส้นทางห้ามออกนอกสถานที่นี่คือสิ่งที่พอรอ กอจะต้องออกมาแน่นอน นะครับ แต่ว่าในในในรายละเอียดเนี่ยต้องไปดูนะครับอาจจะไม่ได้บอกละเอียด แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเขาต้องการควบคุม ควบคุมการระบาด เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปนอกพื้นที่ขึ้นมาเนี่ยการสืบสวนโรคเนี่ยจะยุ่งยุ่งยากและลำบาก แต่ถ้าเกิด เขาควบคุมให้เราอยู่ในพื้นที่ประจำเนี่ยอาจจะใช้เวลาถ้าเกิดเราทำกันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศเนี่ยอาจจะแค่ สิบสี่ วัน สิบห้า วัน แต่รัฐบาลคงมองแล้วแหละว่าในในเชิงปฏิบัติเป็นไปไม่ได้ที่จะ สิบสี่ สิบห้า วันนะครับดังนั้นนะผมมองว่ารัฐบาลกะว่าครั้งนี้น่าจะเป็นเดือนในการสู้ศึก เขาถึงปิดกรุงเทพก่อนแล้วก็ ให้คนกลับ ทยอยกลับ เต็มหมอชิดที่เป็นข่าว ที่แตกตื่นกัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ ที่เกินความคาดหมายของรัฐบาลนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยมีบุคลากรเก่งๆเนี่ยแนะนำผมยังชื่นชมนะครับผู้ที่แนะนำ แนะนำ ขั้นตอนปฏิบัติเนี่ยทำให้ไม่อยู่ดีๆก็ประกาศปิดประเทศไปเลยทำให้เกิดความโกลาหล นะครับเนี่ยเป็นขั้นตอนลำดับขั้นผมเชื่อว่าตั้งแต่การปิดผับปิดบาร์ปิดบางจังหวัดไปแล้วเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ถูกวางแผนไว้เรียบร้อยหมดละ แล้วก็พอถัดมาก็เป็นการปิดกรุงเทพ ทำไมต้องปิดกรุงเทพอะครับเพราะว่ารัฐบาลคงจะเชื่อว่าการสู้ศึกครั้งเนี้ย น่าจะเกินแรมเดือน นะครับการที่จะปิดกรุงเทพหรือปิดประเทศเนี่ย หรือปิดพื้นที่เนี่ย เพื่อให้คนอยู่ในพื้นที่เนี่ยแต่คนต่างจังหวัดที่มาทำมาหากินเนี่ยแล้วติดอยู่อยู่ในหอพักที่อาศัยในกรุงเทพเนี่ยที่ไม่ใช่บ้านเนี่ยจะอยู่นานเนี่ยอยู่อย่างลำบากจะทำให้การควบคุมลำบากและจะเกิดการต่อต้าน รัฐบาลเนี่ย ต้องชื่นชมนะครับ ก็เลยปิดกรุงเทพซะเลยปิดก่อนเลย เพราะเขารู้แล้วว่าพอปิดกรุงเทพแบบคนไม่มีงานทำเขาก็จะ กลับบ้าน ตอนนี้ละพอคนกลับที่อยู่ภูมิลำเนาทุกที่ละ เยี่ยมเลยก็สามารถปิดจำกัดพื้นที่เขาได้เป็นเดือน นะครับอาจจะหนึ่งเดือนถึงสองเดือน แต่คงไม่น่าเกินสามเดือน อย่างมากสุดนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคาดเดานะครับไม่มีข้อมูลต่างๆแต่ว่า เป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะครับ แล้วก็สิ่งที่แยบยลอีกอย่างหนึ่งของ แผนการนี้นะครับที่ที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยผมต้องชื่นชมมากๆเลย ผู้ที่แนะนำแผนการนี้นะครับเพราะว่า เชื่อว่าผู้ผู้มีเชื้อส่วนใหญ่เนี่ย เกิดจากคลัสเตอร์ที่เป็นสนามมวยและผับสองจุดเนี้ยอยู่ในกรุงเทพ นะครับ รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่คุณหมอต่างๆเนี่ยที่เป็นผู้กำหนดนโยบายขั้นตอนเนี่ยคงจะเชื่อคงจะคิดแล้วล่ะว่า มันจะต้องระบาด และจำนวนจะต้องเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลที่กรุงเทพ ไม่มีความสามารถรองรับได้นะครับ การที่ปล่อยคนกลับบ้านเนี่ย เป็นการกระจาย คนป่วย นะครับ ออกไปนอกพื้นที่ไปตามภูมิลำเนา แล้วยังไงครับ แล้วก็ให้โรงพยาบาลตามภูมิลำเนา ตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งมีสถานที่อยู่แล้ว รองรับ ช่วยเหลือดูแลคนป่วย แยบยลไหมครับ สุดยอดจริงๆ ต้องชื่นชมนะครับ เพราะว่ายังไง โรงพยาบาลบำรุง ราษฎร์นราดูร ไอ้โรงพยาบาลอะไรนะ ชื่อ อ่า นั่นแหละครับ ที่ดูแล ยังไงก็รับไม่ได้ ร้อยกว่าคน สองร้อยคน โรงพยาบาลที่กรุงเทพก็หมดแล้วครับ ที่จะต้อง ให้มีห้อง อ่า ปลอดเชื้อควบคุมความดันเนี่ย ยังไงก็ไม่พอ นะครับ ทำให้ตอนนี้ก็คือกระจายทุกคนนะครับ ออกไปทั่วเลย ถ้าเกิดพื้นที่ไหน จังหวัดไหน อำเภอไหน มีผู้ป่วย ก็ ให้โรงพยาบาล ที่ท้องถิ่นนั้นเข้าช่วยเหลือดูแลรักษา นะครับ แต่ถ้าเกิดยังปล่อยคนไว้ที่อยู่กรุงเทพนะครับ คนขึ้นแตะพันคนเนี่ย โรงพยาบาลที่กรุงเทพอะรับไม่ได้ เมื่อรับไม่ได้ทำยังไง จะเอารถไปส่งตามจังหวัดต่างๆ ไม่ไหวครับ น่าจะเป็นสิ่ง ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่เป็นสิ่งที่ลำบากพอสมควร นะครับ ผมก็เลย ต้อง ผมเชื่อว่า ต้องขอบคุณ รัฐบาล ชุดนี้ทั้งทีมงานสาธารณสุขต่างๆ คุณหมอต่างๆ เก่งมากๆนะครับ ในการวางแผนไม่ให้เกิดความโกลาหลตระหนก หรือการต่อต้าน นะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่ที่ที่ผมอยากจะมาแชร์เป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะครับ หลังจากนั้น ถ้าปิดพื้นที่ทุกคนเอาอยู่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เกิน สิบสี่ วันครับ แต่สิ่งที่ยากสุดนะครับ คือจะต้องไม่ให้คนเคลื่อนที่ ออกสเปะสปะนอกเส้นทางหลัก ของแต่ละคน เพราะว่าถ้าเกิดการสืบสวนโรคเข้ามาแล้วเนี่ย หรือการควบคุมกักกันโรคเพื่อเคลียร์ เขาเรียกว่าเพื่อซักฟอกความบริสุทธิ์ใครเป็นไม่เป็นเนี่ย มันจะเริ่มยากขึ้น ถ้าเกิดเข้าไปนอกเส้นทางบ่อย มันจะทำให้เกิด การกักพื้นที่อ่ะกระจายไปทั่ว น่ากลัวครับ เพราะว่า ต่อไปเนี่ยถ้าเจอที่ไหนกักพื้นที่ที่นั่น คนที่เกี่ยวข้องลำดับหนึ่งลำดับสองลำดับสาม โดนหมด แต่ว่า โดนกักพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ ผมเชื่อว่าเมืองไทยเอาอยู่ ถ้าเกิดมีการกำหนดพื้นที่อย่างนี้นะครับ ต้องเชื่อมั่นในทีมนะครับ ถ้าเกิดฟังผมแล้วนะครับ ลองลองมากลับมานั่งคิดตามผมดูนะครับว่า นี่นี่ไม่ได้เกิดจากการสเปะสปะในการออกข้อกำหนดต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่า ข้อกำหนดต่างๆเนี่ยเกิดจากการวางแผน ของรัฐบาล หรือของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เชื่อว่าถูกวางแผนมาอย่างดี และถูกคิดถึงผลกระทบข้อดีข้อเสียต่างๆมาอย่างดี แผนนี้ต้องชื่นชมครับ แล้วเราต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะครับ ต้องช่วยกันครับ แม้ว่าจะโดนโดนกักพื้นที่ผู้ที่ใกล้ชิดลำดับหนึ่ง ผู้ที่ใกล้ชิดของใกล้ชิดลำดับสอง กักพื้นที่ ยิ่งเดินทางน้อยเท่าไหร่ การกักพื้นที่จะยิ่งน้อย ผลกระทบจะยิ่งน้อยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปิดประเทศ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทีม ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยวางแผนมาดีนะครับ เราไม่มีปิดประเทศแน่นอนนะครับ ตอนนี้มีแต่เราจะกักพื้นที่เป็นเฉพาะจุดเฉพาะจุด นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ สิบสี่ วันครับ เราต้องช่วยกันครับ แล้วตอนนี้รัฐบาล ดร.สมคิดก็อาจารย์สมคิดก็ออกมาอย่างฉับไวเลย พอบ่ายกว่าก็ออกมาประกาศ รู้ว่าต้องมีผลกระทบ การขาดรายได้ การผ่อนบ้านผ่อนหนี้ต่างๆ เตรียมรองรับไว้หมดละ แผนทุกอย่างถูกคิดไว้หมดละ นะครับ เราผ่านไปได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงครับ ลองฟังดูกัน ต้องชื่นชมนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่ง่ายที่สุดและประหยัดที่สุดนะครับ ผมก็อยากจะแชร์ว่า อยู่บ้านดีที่สุด ถูกที่สุด ประหยัดที่สุดนะครับ ไม่ต้องมีหน้ากาก ไม่ต้องมีเจล นะครับ ส่วนหนึ่งก็ ถ้า เราออกนอกบ้านเนี่ย เราต้องมีทั้งหน้ากาก ทั้งเจลล้างมือต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ย เราไม่เสียอะไรเลย นะครับ เจลก็ไม่ต้องมี หน้ากากไม่ต้องมี ไม่ต้องไปหาซื้อ ราคาแพงๆ หาก็ยาก นะครับ อยู่บ้านดีที่สุดนะครับ เราไม่ได้กักตัวอยู่บ้าน เรามาอยู่ครอบครัว ครับ ไม่ต้องใช้หน้ากาก ไม่ต้องใช้เจล แต่คนที่ออกไปนอกบ้านเนี่ยที่จะต้องมีภาระไปทำงานนะครับ กลับมาเนี่ย เราต้องมีบน ทุกคนใหญ่ทุกคนตั้งบนสมมติฐานที่ว่า ทุกคนเนี่ยมีเชื้อโควิดติดตามตัวนะครับ ดังนั้นใครที่ต่อไปเนี่ย ใครที่จะเข้าพื้นที่เริ่มจากเล็กๆเนี่ยคือพื้นที่บ้านเราเนี่ย คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองให้ขาวสะอาดนะครับ ก่อนเข้าบ้านเนี่ย คุณควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะครับ แล้วก็อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยเพื่อเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่า บ้านเราเนี่ย ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเป็นพื้นที่สะอาดพื้นที่เคลียร์นะครับ ใครที่จะเข้าบ้านหรือออกไปทำธุระนอกบ้านนะครับ ควรจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะว่าอาจจะมีเชื้อติดมาตามเสื้อผ้าตามตัวมือเท้าต่างๆ คุณระวังตัวอยู่แล้ว เพราะว่าคุณออกไปนอกบ้าน คุณไม่มีทางที่จะเอามือที่ไม่สะอาดเนี่ย มาเกาหูเกาตา แต่เด็กๆภรรยา หรือคนที่อยู่ที่บ้านคุณ พอเจอคุณมาถึงก็กอดมาเล่นหอมคุณ เชื้อที่อยู่ตามเสื้อผ้าคุณไปโดนเขา เขาไม่ได้ระวังตัวครับ เพราะเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ออกไปไหน แต่เชื้อที่มากับคุณนะครับ ที่ออกนอกบ้านมาเอานำกลับมาเนี่ย เขาก็เลยขยี้ตา หยิบของกินเข้าปาก เกาจมูก คันหูคันตา นี่นะครับ อาจจะทำให้คนที่คุณรักในบ้านเนี่ย ติดเชื้อ ได้นะครับ ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดอยู่บ้าน แต่ถ้าใครออกนอกบ้านนะครับ ก่อนกลับเข้ามา หรือกลับเข้ามาแล้ว ควรจะต้องทำความสะอาดตัวเอง หลักการง่ายๆคือเปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เข้ามา ก็คือไปอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย ทุกครั้งที่ออกมาออกไปข้างนอกแล้วกลับเข้ามาคุณต้องอาบน้ำสระผม จริงๆก็คือหลักการฆ่าเชื้อ แต่เราจะไปหาเครื่องพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆเข้ามา ยุ่งยากครับ ไหนจะราคาเครื่อง ไหนจะตัวน้ำยา ไหนจะส่วนผสมอีก แล้วความเหม็นอีก แต่หลักการง่ายๆเลยนะครับ กินร้อนช้อนกู อ่า กินร้อนช้อนกลาง แต่ช้อนใครช้อนมันนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่บ้านตัวเองให้สะอาด ปราศจากโรค โดยการปฏิบัติอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่านำโรคเข้ามา โดยการเราไม่ออกไปข้างนอก อยู่ที่บ้าน เมื่ออยู่ที่บ้านไม่ต้องใช้หน้ากาก ไม่ต้องใช้เจลล้างมือ ใช้สบู่ล้างมือถูกที่สุดละ ล้างให้ได้สัก ยี่สิบ วินาทีนะครับ ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคนี้ได้ นะครับ เป็นอย่างไรครับ นะครับ ต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่า สถานการณ์อย่างเงี้ย คนใดคนหนึ่งทำไม่ได้ ทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะเราอยู่กันเป็นสังคมเราต้องออกไปข้างนอกนะครับ เราต้องช่วยกันทุกบ้าน สถานการณ์ด้วยปริมาณคน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนของประเทศไทยเนี่ย ที่จะพร้อมใจกันทำภายใน สิบสี่ วันเป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นรัฐบาลน่าจะคาดการณ์ไว้แล้วว่า ศึกครั้งนี้น่าจะเป็นเดือน ก็ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ แชร์ความเจ็บปวด แชร์ผลกระทบกัน นะครับไม่มีใครไม่ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างนายจ้าง หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ๆ นะครับ ต้องเข้าใจและให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ถ้าไม่มีรัฐบาล เป็นผู้นำกลาง นะครับก็จะไม่สามารถพิชิต โลกนี้ไปได้ แล้วก็ให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลทุกท่านทีมสาธารณสุขทุกคน เตรียมตัวครับ ไม่ต้องแปลกหรือตกใจ กับกฎระเบียบข้อบังคับของพรกฉุกเฉิน จะออกมายังไงก็มีจุดประสงค์วัตถุหลักก็คือควบคุมคนให้อยู่ในพื้นที่ แต่ด้วยความเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาไม่ ฟันธงทีเดียวนะครับเขาก็จะให้พยายามทุกคนเนี่ย ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดดังนั้นเขาไม่ได้ห้ามคุณทำงานนะครับแต่เขาจะให้อาชีพที่จำเป็น ที่สุดหรือคนทำงานเท่าที่ทำงานจริงๆอ่ะไปทำงานนะครับเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดเริ่มคุมไม่อยู่อาจจะต้องควบคุมประเภทการทำงานละ ว่าประเภทนี้ทำงานได้ประเภทนี้ไปทำงานไม่ได้ ดังนั้นน่ะเราจะต้อง ร่วมกันปฏิบัติตัวเริ่มจากตัวเรานะครับดูแลความสะอาดตัวเรา และไม่นำเชื้อโรค ติดตัวจากข้างนอกเข้าบ้าน การไม่นำยังไงไม่นำเชื้อโรคเข้าบ้านยังไงก็คือเอามันกองไว้ข้างหน้าบ้าน มีผ้าเช็ดตัวรองไว้ตรงหน้าประตูนะครับสวมผ้าเช็ดตัวปุ๊บเข้ามาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ นะครับเชื้อโรคกองอยู่หน้าบ้านมีเวลาก็ไปซักซะ แยกซักไม่มีทางเชื้อโรคเข้ามาในบ้านแน่นอนไม่ต้อนรับแขก ไม่สังสรรค์ บ้านใครบ้านมันนะครับห้องใครห้องมัน ตกเย็นมืดเข้าบ้านกินข้าวนะครับเสาร์อาทิตย์ ออกไปจ่ายตลาดครั้งเดียวพยายามตุนอาหารให้ได้ครอบครัวนะครับออก ออกแค่เสาร์อาทิตย์พอ เท่าที่จำเป็นออกให้ไวกลับให้ไว นะครับเพื่อไม่ให้เมื่อให้มีโอกาสในการรับเชื้อน้อยที่สุด การจะเตรียมตัวออกนอกบ้านนะครับคุณไปเตรียมเสื้อผ้า ไว้ข้างนอกเพื่อเข้ามาได้เปลี่ยน นะครับมือไม้ ของต่างๆ คุณจะต้องทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่นำเชื้อโรคกลับเข้ามาในบ้านของเรา ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีกฎระเบียบอะไรที่นอกเหนือจากนี้ พอออกมาปุ๊บก็จะมีหน่วยงานสนับสนุนตำรวจทหารเพื่อที่จะมาบังคับใช้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยให้ ให้ได้ นะครับ ขอบคุณมากครับเราคงจะเตรียมตัวกัน รับ พ.ร.ก. ฉุกเฉินวันที่ ยี่สิบหก นี้กันนะครับ ใครที่ยังไม่กลับบ้านยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้กลับบ้าน ลางาน หรือว่า คุยกับเจ้าเจ้าเจ้าของนะครับกลับบ้านเลยครับ ศึกนี้ไม่ใช่เป็นอาทิตย์นะครับเป็นเดือนนะครับ คุณมีเวลาครับคุณจะมาอยู่ที่ห้องพักโดยไม่ได้ทำงานถูกกักตัวอยู่ คนเดียวนะครับเฉาตายครับอยู่ไม่ได้การที่อยู่ได้เป็นเดือนเพื่อสู้ศึกครั้งนี้คุณต้องอยู่ กับครอบครัว อยู่กับที่บ้านจะอยู่อย่างมีความสุข และเราจะผ่านไปด้วยกัน สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้รัฐบาลให้ความร่วมมือรัฐบาลนะครับ ไม่ไปไม่มีกฎอะไรนอกเหนือไปจากนี้แน่นอนนะครับในการ ที่จะพิชิตโควิด สิบเก้า จำกัดพื้นที่ ดูแลเจอผู้ป่วยก็รักษากันไป มีโรงพยาบาลตามแต่ละท้องถิ่นให้การดูแล นะครับเคสหนักๆส่งเข้า สถานที่ที่เขาเตรียมไว้ เคสที่ดูแลได้ให้อยู่ที่โรงพยาบาลท้องถิ่น นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน หลังจาก ยี่สิบหก มีนา ว่าจะเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย